แสงแห่งพระวจนะ Light of the World Bible Reading ฉบับภาษาไทย โดยช่องแสงแห่งพระวจนะ Light of the World Edition
สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับกลับสู่รายการเจาะลึกพระคัมภีร์ ในตอนที่แล้วเราได้สำรวจบัญชีรายชื่อบรรพบุรุษก่อนน้ำท่วมโลก และได้เห็นว่า แม้ชีวิตจะยืนยาวเพียงใด สุดท้ายก็ต้องเผชิญกับความตาย แต่ในปฐมกาลบทที่ หก นี้ เราจะมาเรียนรู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ความตายแพร่หลาย และนำไปสู่หายนะครั้งใหญ่ โลกที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย พระคัมภีร์เริ่มต้นด้วยภาพที่น่าตกใจว่า เมื่อมนุษย์เริ่มทวีจำนวนขึ้นบนแผ่นดินโลก และพวกเขามีบุตรหญิง ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น คือ บุตรชายของพระเจ้า เห็นว่าบุตรหญิงของมนุษย์สวยงาม พวกเขาก็รับไว้เป็นภรรยาตามที่พวกเขาเลือก การกระทำนี้ทำให้เกิดกลุ่มคนที่เรียกว่าเนฟิลหรือเนฟิลิม ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นยักษ์ หรือมนุษย์กึ่งเทพที่มีพละกำลังมหาศาล นอกจากนี้พระคัมภีร์ยังสรุปภาพรวมของโลกในยุคนั้นว่า ความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดินโลก และความคิดในใจของเขาทุกอย่าง ล้วนแต่ชั่วร้ายตลอดเวลา นี่เป็นข้อความที่รุนแรงที่สุดข้อหนึ่งในพระคัมภีร์ ที่อธิบายถึงสภาพจิตใจที่เสื่อมทรามของมนุษย์ที่ห่างไกลจากพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง พระเจ้าทรงเสียพระทัย เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรเห็นความชั่วร้ายที่ล้นโลก พระองค์ก็ทรงเสียพระทัยที่ได้สร้างมนุษย์ และทรงโศกเศร้าอยู่ในพระทัย ความเสียพระทัยนี้ไม่ใช่ความรู้สึกธรรมดา แต่เป็นการตัดสินใจที่จะลบล้างมนุษย์ซึ่งเราได้สร้างไว้จากพื้นแผ่นดิน และทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่สัตว์และนก นี่คือเหตุผลเบื้องหลังของเหตุการณ์สำคัญที่สุดเหตุการณ์หนึ่ง ในประวัติศาสตร์โลกที่พระคัมภีร์บันทึกไว้นั่นคือ น้ำท่วมโลก โนอาห์ผู้ชอบธรรมเพียงคนเดียว ท่ามกลางความชั่วร้ายที่ล้นโลก มีเพียงคนเดียวที่พระคัมภีร์กล่าวว่า โนอาห์เป็นคนชอบธรรมดีพร้อมในสมัยของเขา โนอาห์ดำเนินกับพระเจ้า โนอาห์เป็นผู้ที่ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า และพระเจ้าทรงตัดสินใจที่จะช่วยเขาและครอบครัวให้รอดพ้นจากหายนะที่กำลังจะมาถึง พระบัญชาให้สร้างเรือ พระเจ้าทรงสั่งให้โนอาห์ทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือสร้างเรือ หรือที่รู้จักกันในชื่อ เรือโนอาห์ พระองค์ทรงให้รายละเอียดที่แม่นยำทุกประการ ทั้งขนาด วัสดุและโครงสร้างของเรือ ขนาดยาว สามร้อย ศอก ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร กว้าง ห้าสิบ ศอก ประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า เมตร และสูง สามสิบ ศอก ประมาณ สิบสามจุดห้า เมตร โครงสร้างมี สาม ชั้น มีหน้าต่างและประตู และทำด้วยไม้สนโกเฟอร์ นอกจากนี้ พระเจ้ายังทรงสั่งให้โนอาห์นำสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเข้าเรือ ชนิดละสองตัว ทั้งตัวผู้และตัวเมีย และนำอาหารเข้าไปด้วย เพื่อให้พวกมันมีชีวิตรอดได้ การเชื่อฟังของโนอาห์ เรื่องราวจบลงด้วยประโยคที่ทรงพลังว่า โนอาห์ก็ทำตามทุกสิ่งที่พระเจ้าบัญชา นี่คือหัวใจสำคัญของบทนี้ การเชื่อฟังอย่างหมดใจของโนอาห์เป็นสิ่งที่ทำให้เขาและครอบครัวรอดพ้นจากหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น การสร้างเรือขนาดยักษ์บนพื้นดินแห้ง ในวันที่ท้องฟ้ายังแจ่มใส เป็นการแสดงความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ปฐมกาลบทที่ หก จึงเป็นบทที่เตือนใจเราว่า ถึงผลของบาปที่ถ้าหากปล่อยให้ขยายตัว ก็จะนำมาซึ่งความพินาศ แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ความหวังว่า พระเจ้าผู้เที่ยงธรรมก็ยังทรงรักษาผู้ชอบธรรมไว้เสมอ และจะให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่เสมอ ในตอนต่อไป เราจะมาติดตามเหตุการณ์น้ำท่วมโลก และการเริ่มต้นใหม่ของมนุษย์ในปฐมกาลบทที่ เจ็ด ขอพระเจ้าอวยพร